เอาขณะนี้ก็บังเอิญจริงๆหมอชลน่านถูกเปลี่ยนแปลงพ้นจากรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทินเข้ามาแทนเกือบจะเป็นงานแรกๆเลยหลังครม.ชุดใหม่เนี่ย
ค่ะ
เรื่องใหญ่เลย ยาบ้า
จาก ห้าเม็ด
จากห้าเม็ดลงมาเหลือเม็ดเดียว
แล้วก็ไม่เกี่ยวด้วย
แล้วต้องจะต้องพิสูจน์ด้วยว่าเสพเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้า กับเรื่องเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติด เรียกว่าการเปลี่ยนรัฐมนตรีที่เห็นเปลี่ยนสาระงานอันดับต้นเลยก็คืออันนี้ ใช่ไหม อันอื่นยังไม่ชัดเลย อันนี้
อืม
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ไหน รอดู สุดยอดครับหนึ่งเม็ดก็ผิด แต่ฝั่งหนึ่งก็คิดว่าหลักการเรื่องห้าเม็ด จริงๆหลักการเดิมมันก็เป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับกรณี ต่อให้เม็ดเดียวถ้าค้าก็ผิด เพียงแต่ว่าถ้าห้าเม็ดแล้วไม่มีหลักฐานอื่นว่าเขาค้า
ใช่
ก็ให้ถือว่าเสพ
ก็ถือว่าเป็นผู้เสพ
แล้วให้ให้โอกาสในการที่จะไปบำบัด แต่ถ้าไม่ไปบำบัดก็จะถูกดำเนินคดีข้อหามีไว้ในครอบครอง
ค่ะ
แต่ สำหรับคนทั่วไปก็ยังติดกับข้อห้าเม็ด ถ้าหมอชลน่านอยู่ก็ต้องยอมรับใช่ไหม
มันก็จะติด
มันก็จะติดอะ หรือยังไง
ค่ะ
อ่ะแต่อย่างที่บอกนะ หลักการเดี๋ยวรอดูผมเชื่อว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้านจะออกมาพูดเกี่ยวกับหลักการเพราะยังไง คุกมันก็จะล้น เพราะคดียาเสพติดมันจะมาก หลักการเกี่ยวกับกรณีการ ให้ถือบางส่วนเป็นผู้เสพกำหนดกี่เม็ดอย่างไรเพื่อจะเอาไปบำบัด ปัญหาผมเชื่อว่าที่ผ่านมาประการหนึ่งเป็นเพราะอะไรรู้ไหม ไอการบำบัดเนี่ยมันไม่เห็นนะ
อืม
น้องไบร์ทเห็นชัดเจนไหม ก็นายกยังพูดเลยอะ ที่บอกว่าอะไรนะ ไปลงพื้นที่มีชาวบ้านมาบอก ไอคนที่ไปบำบัดมันกลับมาเดินเนี่ย
เดินอยู่ในชุมชน
กลายเป็นว่าให้มาบำบัดกันเอง
แล้วก็เหมือนกับมาเลิกเอง ซึ่งมันไม่สำเร็จอะค่ะ สุดท้ายมันก็เลิกไม่สำเร็จ มันมันเหมือนไม่ได้จริงจังกับเรื่องการบำบัด
อ่า อันนี้รอดูในส่วนของเอาค่ายทหารพี่ว่าเร้าใจนะ ใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าทำได้สักที่หนึ่งอะค่ะ เหมือนที่ท่านนายกบอกเอาเอาเป็นโมเดล
เห็นบอกนายกก็ขอแล้วว่านำร่องแต่มันจะต้องมีเจ้าที่สาธารณสุขเข้าไป
เอาเป็นโมเดล มีคุณหมอมีอะไร
อาที่ผ่านมามันติดปัญหาอะไรไหมทำไมถึงทำไม่ได้สักที กองทัพยังไม่พร้อมหรือยังไง ฮะ
อืม
หรือสาธารณสุขสาธารณสุขที่มันต้องมีหมอใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเอาไปรวมกันเป็นหมู่คณะเนี่ยหมอมันใช้จำนวนคนไม่เยอะได้ อ่าสมมติเอาไปรวมกันห้าร้อยคน พร้อมคลั่งหมดเลย อ่านึกออกดูนะ
เออ
อาจจะต้องรักษาด้วยการบำบัด พร้อมคลั่ง น้องไบรท์
ค่ะ
เอออย่างมากก็จะคลั่งกันเองในนั้น อาแต่พี่พูดไปเดี๋ยวคนจะว่าพี่ ต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนนะ
ค่ะ
หรือเปล่า ฮะ
แต่บำบัดคงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้ พี่ยุทธว่าไหมคะเนอะ
ใช่
ถ้าบำบัดอย่างจริงจังอะ
คือหลักการเนี่ยถ้าบำบัดได้จริงจังเนี่ย ดีที่สุด
เอาให้หายขาดและไม่หวนกลับไปอีกอะ
คือไม่อย่างนั้นคุณเอาเข้าไปติดคุกออกมามันก็ติด
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันต้องเป็นบำบัดไม่ได้เชิงร่างกายความต้องการยาอยากยาอย่างเดียวมันเป็นเรื่องใจด้วยนะคะมันต้องบำบัดให้มัน
อืม
เพราะบางอย่างมันเป็นเรื่องทางใจอะเขาถึงหันไปหายาเสพติด
เพราะมันถึงเรื่องเป็นหมอไม่ใช่แค่ยามาเรื่องใจ
ใช่
แล้วข้อต่อมาก็คือเอาไปบำบัดก่อนอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนพูดเลยเรื่องเอาค่ายทหารเถอะมันพร้อมที่สุด ข้อสำคัญเลยรู้ไหมน้องไบร์ทและระหว่างบำบัดเนี่ยในชุมชนท้องที่ต้องตัดวงจร จับกันอย่างบ้าคลั่งเลย ไม่อย่างนั้นต่อให้บำบัดเสร็จมันออกไปปุ๊บ ไอ้แดงไอ้เป็นไงไปไหนมาโอ้
พรรคพวก
ไปบำบัดเว้ย เอออย่างงี้เฮ้ย เอาบำบัดก็บำบัดไอ้เราก็ใส่กันผีกันไอ้นี่รอดไหม
ไม่รอด
เพื่อน สังคม ชุมชน มันก็จะวนอยู่ที่เดิมแต่บำบัดบำบัดเนี่ยคือข้อหนึ่ง สำคัญยิ่งกว่ากรณีกี่เม็ดอีกเขาถามผมนะ
อืม
ทำหาก็คือเอาปัญหาก็คือจะทำได้เมื่อไหร่อย่างไร อ่ะถ้าผู้ชมบอกเพิ่มโทษไปยี่สิบปี ถามว่าจะคุกที่ไหนไปขัง เอานี่เราต้องพูดกันความจริง เอาคุกที่ไหนไปขัง
อืม
ใช่ไหม แล้วถามว่าขังเสร็จ เอาในคุกเนี่ยมันคงทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ออกมาแล้วถ้ายังไม่บำบัดกันจริงจัง มันก็กลับมา
อืม แต่คุณผู้ชมมุมหนึ่งก็จะมองว่าบำบัดมันคือปลายเหตุแล้วมันต้องเอาตั้งแต่ต้นเหตุว่าอย่าให้ติด เพราะถ้าติดตั้งแต่ต้นแล้วมันเลิกยากเพราะมันชื่อยาเสพติด อันนี้คุณผู้ชมบอก
อืม
ค่ะ
เอาคือ มันไม่จบไงก็มันติดไปแล้วอ่ะ
อืม
ติดไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
เออ นี่เดินพูดพูดอยู่เนี่ย เอาน้องพี่พูดให้ฟัง ทุกวันนี้อยู่ในนี้กลัวนะ
ในไหนคะ
ที่ช่องสาม
มี
อ้าวไม่ใช่ไม่ได้มีทีมงานอะไรติดยาคลั่ง เออบางทีพี่ลงไปนะ
ค่ะ
น้องใบเคยเห็นไหม
มาเกือบทุกวัน หลากหลายคน
ข้างไม่ข้างติดไม่ติดก็ไม่รู้ แล้วตำรวจทองหล่อก็เรียกยากเหลือเกิน เอ่อ คราวก่อนก็ไม้งามจำได้ไหม
แล้วก็ปืนช็อตไฟฟ้าไงคะ ยิงกันอยู่ข้างล่าง
เออ
ยิงใส่ด้านหลังอ่ะ
ท่านที่มาร้องเรียนผมก็เข้าใจแต่มันมีช่องทางร้องเรียนอื่นแต่ว่าบางทีพูดไม่เข้าใจไง มีนะ
คือรปภ.เขาจะดูออกเลยค่ะ เขาจะมากระซิบบอกได้ว่าท่านนี้มาร้องเรียนธรรมดาต้องการที่พึ่งหรือ
อืม
มีลักษณะที่ผิดปกติอ่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมถึงไม่สามารถบอกได้ว่าผมมาทางไหน เวลาไหน เพราะมาตั้งแต่กลางคืนเลย
เขามารอ
มารอหรือไม่รู้ก็มาอะไรก็ไม่รู้นี่ไม่อยากจะบอกเคยมี ปั้งเขาให้ต่อหน้าน้องเลย ไก่พาสิทธิ์โดนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่พี่ไก่เดินพี่ไก่รอดทีมงานโดน
เอาเหรอ เอาพี่คิดหลงคิดว่าไก่โดน
พี่ไก่ไม่โดนค่ะ
ปั้งเขาให้
คือมันมีวงจรปิดตรงหน้าช่องสามเลยค่ะแล้วก็เลยเห็นว่า คนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็มานั่งแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องตาขวางๆอะไรเงี้ยรปภเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ก็ปล่อยให้ให้ให้พี่มอเตอร์ไซค์ท่านนี้มาเสร็จแล้วในวงจรปิดจะเห็นว่าพี่ไก่เดินผ่านไปก่อนแต่พี่ไก่เดินพูดโทรศัพท์
อืม เออ เออ
เดินพูดโทรศัพท์ไปแล้วใบเห็นเลยในวงจรปิดใบจำได้เลย
แล้ว
พี่คนนี้ ซึ่งน่าจะไม่ปกติแหละก็หันมาแบบตาขวางเลยมองพี่ไก่
แล้ว
มองตามไปอย่างเงี้ยแต่พี่ไก่เดินพูดโทรศัพท์ไงคะ
เขาเดินเร็ว
เดินเร็วตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ขึ้นรถขับออกไป ทีมงานเรา นี่ ใส่แว่น บอกชื่อได้เหรอคะไม่ควรบอก
อืม
อ่ะ เดินออกมาหลังพี่ไก่เดินปุ๊บอยู่ดีลุกขึ้นมาเปี้ยงแว่นกระเด็นตกลงมาเลย
อืม แล้วเขาทำไงต่อ
มันก็ด่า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 รปภก็ได้แต่ยืนอย่างเงี้ยค่ะรปภก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย ขี่ออกไปหนีไปเลยแล้วที่เราได้รู้ว่าไม่ปกติคือทีมงานเรานี่หน้าปูดออกมาเลยนะคะโดนชกแว่นกระเด็น
เออ
จับได้ในเวลาต่อมาเขาบอกเขาขี่ผ่านช่องสามเนี่ยและได้ยินว่ามีคนด่าเขาอยู่ข้างใน
คือ ชัด ชัด
ได้ยินเนี่ยมันด่าผมเนี่ยมันได้ยินเสียงด่าอยู่ข้างในก็เลยต้องขี่เข้ามาข้างในแล้วหาคนที่ด่าเขา
บังเอิญไอ้ปั้น ตัวก็เท่า นิดเดียว เดินผ่านพอดีแว่นกระเด็นปวดออกมาขนาดนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่มันประสบอยู่ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเอ่อเรียกยากมากเลยเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่สามารถที่จะมีเจ้าหน้าที่เอา เอาออกไปอ่ะ ผมไม่ได้รังเกียจอะไรนะกลัว น้องเข้าใจใช่ไหม
บางทีเขามาประชิดตัวโดยที่เรากำลังเผลอๆอยู่เพราะก็ที่ทำงานเราใช่ไหมคะมันต้องปลอดภัยเดินเข้ามาประชิดอย่างเงี้ยพี่ครับ
เออ อืมเออ
แหมเงี้ย
แล้วไปด่าเขาทำไม
ไว้ตกใจเลย
ผมไม่ได้ด่า
ไม่หมายหมายถึงว่า ไม่มีใครว่าแกได้ยินเอง
มันเดินเดินอยู่แล้วหลอนขึ้นมาไปด่าเขา
แกหลอน หลอนแกหลอนไม่มีใครว่า
อ่ะบางคนมันหลอนได้นะอยู่ดีๆก็นึกว่าใครในนี้ไปด่าเขานะ
เพราะมันคือถนนที่เขาขี่รถแล้วช่องสามอยู่ด้านในถนนเขาบอกว่าในเนี้ยได้ยินเสียงว่ามีคนว่าเขาไม่ไม่มีใครว่าเหมือนเหมือนแก
พี่ยุทธด่าสิ
หลอนไป
ไม่ได้ด่า
ไม่มีใครว่านี่ไงคุณผู้ชมบอกว่าหลอนหูแว่วเออต้องใช้คำว่าหูแว่ว
ฮะ คิดโหแว่วไปเองอ่ะ
ไม่มีใครว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลย แล้วทุกวันมันเป็นสภาพอย่างนี้จริงๆ
ใช่ใบก็กลัวเอาจริงๆ
ไว้กลัวไหม
กลัวกลัวมากค่ะแล้ว
น้องใบอย่าบอกนะว่าน้องใบขึ้นมายังไง
ใบไม่บอกเลยใบไม่บอกด้วยใบมากี่โมง
อืม
ไม่บอก
เอานี่บอกให้ฟังเลย
เพราะใบก็กลัว
อ่าพี่ยุทธไปด่าเขาทำไมนั่น อ่ะตอนนั้นไม่อยู่ด้วย
เออ
พี่จะไปอยู่อะไรพี่ไม่อยู่ด้วยถูกไหมน้องไบร์ท
ไม่มีใครด่าค่ะแกแกเหมือนหูแว่วไปเองค่ะ
อ่า ใช่เนี่ย เออ
บางทีนะบยังมีแนวคิดเลยว่าพี่ๆรปภช่องสามน่าต้องเอาไปฝึกแบบใช้ไม้งามหรือว่าปืนช็อตไฟฟ้า
มันใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้น้อง ถ้าคุณไม่มีอำนาจหน้าที่นะ
อ่ะ
เขาเขายังไม่ก่อเหตุอ่ะหน้าเขาปกติ
ก็เลยต้องอยู่กันอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วรอตำรวจมา
เออ ไหนอันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้พูดเล่น
อืม
อืมอืม อ่าอ่าไหนไหนไหน อ่า ไหนอ่านสักนิดหนึ่งนะ
แต่เดี๋ยวนี้รปภก็เข้มแข็งขึ้นนะคะของช่องสามของเรา
เอาเข้มแข็งขึ้นแต่ว่ามันกลัวไง ฮะกลัวไหม
ไม่รู้ใครมีอาวุธบ้าง
วันก่อนแต่เช้ามืดเลย น้องไบรท์ แต่เช้ามืดเลย
ค่ะ
มี อ่ะพอแล้วพอแล้ว อา
นี่บาง่ทีในเนี่ยเราจัดรายการอยู่เนี่ยค่ะลงไปข้างล่างก็มี
ไปพูดทำไม อ่ะขณะนี้ เราจัดรายการอยู่ที่หนองแขม จริงๆอ่ะเราจัดรายการอยู่ที่หนองแขม น้องไบรท์
ค่ะ
รู้ใช่ไหมหนองแขมอยู่ฝั่งธนบุรี ใช่ไหมอันที่น้องไอ้ข้างล่างรถติดไหม หนองแขม อืม
แถมเป็นไงบ้างคะวันนี้
ฮะอ่ะหนองแขมอากาศปกติเลยใช่ไหมรถติดนิดหน่อยนะ
เราอยู่
อ่ะข้างล่างรถติดนิดหน่อยอย่าเข้าใจผิดคิดว่าจัดอยู่อาคารมาลีนนท์
เราอยู่ที่
คลองเตย อยู่ที่หนองแขม
หนองแขม ช่องสามหนองแขม
<laughs> ไหน เอ่อ ช่องสามหนองแขมรถติดมาก อ่า ดันรู้จริง
อืม
ดันรู้จริง เอ่อ